สบายดีล้วสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกซีกันเบอ้อทุกคูทุกคนเป็นพี่น้องปางลาแปางไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็น,นีนดีตอนหับเขาชู่องน้องยิงยาวอีกแล้วมอน,นี้น้องยิงยาวสิพาปลาลูกมาเบิ่งแม่มาด้หากินชมขอคลิปนี้ขอให้เจ้าอยู่ดีม่แห้ง หายเจ้ารำหายเจ้ารวยไปมือ่อไหราเดินซกโอเคตั้งมาพี่น้องเลยไปแต่จะเศร้า,า,าหากินได้รยังด้นองพี่น้องเลยปพาตูพี่น้องเลยมา <ไป S 2> พรมแดดเลยด้องไม้ไปพาแต่ไหลเลยพี่น้องพู้ไม่ไหลอันนี้ก็เต็มตาพี่น้องพู้อยากน้ำเลยใหม่ปะ ป,ปน,นี่ต้นไม้ล่พี่น้องเอ้ยแล้ก็มาหอดพี่น้องเอ้ยมาตามไซหุ่ยพี่น้องเอ้ยนี่ต้นไม้ล่ยอ๋ต้อยเลยตรมีม้ใบบกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ต้นไมไล่ขายแล้วพี่น้องเอ้ยปนี้ขายพอได้ซื้อต้นบุญดำไม่รู้พอได้ซื้อผิดกป,ปะโน้นพี่น้องเอ้ยนี่เป็นกระปาลูกไม้ทั้งพ่อกับ ส่อมเครื่องพี่น้องเลยทั้งขอเองก็ส่อมเครื่องพี่น้องเป็นพวกทีวีพี่น้องเลยแล้วพวกเครื่องขยายแล้วก็เครื่องใส่ผ้าต่างๆพี่น้องเลยโมเป็นแต่ตู้เย็นกับตู้แช่พี่น้องเลยกับพวกทีวีนี่ก็พอได้อยู่พี่น้องเลยก็เครื่องกับโมมีเครื่องใหม่พี่น้องเลยไม่ได้เครื่องเก่ายุนเครื่องเก่าพี่น้องเลยก็ขาดทุนขาดทอนเนาะพี่น้องบมมีทุนมีหอน ที่ตั้งไว้เพราะว่าสิมีเครื่องใหม่มาสอมให้ชาวบ้านพี่น้องเลยนี่เเครื่องเก่าจุนเครื่องเก่าพี่น้องเลยตัวใดมันเครื่องเก่าผมพ่อกะตัวใดมันขาดแห้งกะได้เอาเงินนำกัเจ้าไปซื้อเอาพี่น้องเลยยซีโน่พอเลไพี่น้องเลยเครื่องใหม่ก็ได้คืมาใส่ตามโตสองโตก็ทากระเจ้าว่าอบบอกเงินหายกะบอกเงินหายไปซื้อเครื่องกะพูดเป็นสร้างกะผม่มีเงินพี่น้องเลย ก็ยใช้แต่เห็ดเป็ดที่ซื้อแต่บ่มีเงินทุนพี่น้องเลยก็มีแต่เห็ดไปที่ซื้อเห็ดไปว่าหน่วยได้ได้เลยเห็ดไปหน่วยได้โบได้กับโบได้เห็ดไปพี่น้องเลยกับโบได้เห็ดกับหน่วยได้โบได้ก็ส่งไปเจ้าคืนนะพี่น้องเพราะว่าเครื่องครับ่มีนะพี่น้องเครื่องมือบ่มีพี่น้องเลยแต่ว่าสอบพอได้อยู่พี่น้องเลยแต่โบเก่งครับพอได้พี่น้องเลยทำได้ชั้นหนึ่งได้ ว่าตัวใดคัดของแหงกเ็เขาเข้าเบิ่นยูทูบนั่พี่น้องเลยก็คอยจักไปพี่น้องเลยเดี๋ยวแต่มันเป็นนักเป็นนาเรียกแกใครพูกตกแล้วก็กระเจ้าก็ลงซีโนพี่น้องเลยเพราะว่าเครื่องมือเฮาบอพร้อมนะเครื่องมือเฮาบอพร้อมแบบเป็นพวกห่อพวกอย่างมันก็แาลานพันเนลเนาะพี่น้องเผื่อมันจะเป็นโทรหัดเนาะพี่น้องมันก็ลแลนทันแนว เปิดสิเป็นทีวีได้นะพี่น้องเปิดเสิเอาหู้คนออกมาได้มันกับลายอันพาน์เนลนะพี่น้องเนาะเครื่องอันนี้คือพี่น้องเห็นเลยพี่น้องเออลายอันพันแนวเคือมันกับไม่ยังกับแนวแพงเบิดเนาะพี่น้องนี่กระวีตะกียบญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยเป่าก็ได้ใส่ปากเป่าเอาพี่น้องเอ้ยบมมีเครื่องเป่ากัเป่าแล้วก็มันขาดลายลายแนวเนาะเครื่องมือก็ได้เครื่องสีสมก็ได้พี่น้องเอ้ย ขาดทั้งเครื่องขาดทั้งเลนและแนวเป็นวงแทวกะมีแล้วพี่น้องเลยเป็นวงน้อยคนจอดอสามปีนี่แหละพี่น้องเลยคนจอดก็ได้คนเสื่อมก็ได้ก็พอได้โยไปเสื่อมไปพวกพวกโอภัยบอเป็นอยังเนะพอพอาะโอคมนะพอได้เสื่อมไปโยไปเจ้ามาเสื่อมพอได้จอดไปโยพี่น้องเลย โบทีวีก็ตนโดนก็จะมาทะนึงนะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่าได้ลงหานลงยังเนาะพี่น้องพอได้ว่าสร้างประจบ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ยพอได้แก้ไขแบบพวกจานนะจานเคเบิ้ลบมีสัญญาสัญญาณพี่น้องก็ได้ติดตั้งให้เจ้าเจ้าก็ให้ตังแก็เป็นเ้า5โลพวกตั้งจานเคเบิ้ลก็ได้กตนนึงเนาะพี่น้องก็บ่ได้คู่มือเนาะ มันก็เพราะว่าเบื้องหนึ่งก็คนข้างจะสร้างลายพี่น้องเยมาลายบ้านลายเมืองเนาะเจ้ามาหาเลาะแปลงแปลงตามบ้านคนก็ลายบนมากพี่น้องเลยว่าเพื่นสร้างก็ได้ลงมาแต่ทางเวียงกมมีพี่น้องเลยสร้างก็ลายพี่น้องเลยลายบ้านลายบ้านไปลายบ้านลงมานาพี่น้องเลยบ้านใดมันก็น้อยนักสิบมีสร้างนะพี่น้องเลยสร้างแปลว่า เครื่องมือพ่อคือคอยเองนี่ก็ได้คเครื่องมือพ่อกับพ่อได้เห็ดไปตัวได้แก้ได้กแก้ไปนะพี่น้องเลยตัวได้แก้บได้ก็เจ้าลงกิโนโนะพี่นอมม้องก็มีเครื่องมือก็คือว่าอะไรพี่น้องเลยก็ว,ว่าก็าสิได้อยู่พี่น้องเลยกำเดิงพายแปลงนั่นกับกับว่เป็นก็นคือเป็นเนาะพี่น้องก็วา่าเบื้องหนึ่งก็ได้ครับเครื่องมือเาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ้าเครื่องมือบุพเพอมนี่ย้าห้าสิเป็นสร้างสิเป็นสร้างใหญ่กะเครื่องมือบุมีเนี่กะก็เห็ดบ่ได้พี่น้องเลยก็ได้จะเบิ่งี่ซื้อกันถ้าว่าสร้างน้อยเครื่องมือพ้อมนี่ก็ก็ดำเนินได้กันพี่น้องเลย้าตัไาวไรโบหูเขากข็เขาบงยูทูบเนาะพี่น้องคือว่าทำมหมู่ทำเพื่อนไปพวกกะเจ้าเป็นก้อนธนาพี่น้องแล้วก็เข้าก็บคอยจักไปเพราะว่า จิตใจฮอตติดทางนี้นะพี่น้องเลยจิตใจฮอตติดทางนี้แล้วก็เป็นได้พี่น้องเลยเปิดใจมากพี่น้องเลยว่าเพิ่งหนึ่งก็ได้พอหมักแห้งพวกแปลงทีวีนี่ก็หมักมาแต่ดนเลยพี่น้องเลยแต่ขอเองกะสอบมาในกะหลายปีนได้พี่น้องเลยสอบมาเนี่ย สิบสั่งปีสอบซีบีมาเนี่ยกะบรว่าลซีสองขู่บบขมือพี่น้องเลยโดนๆสอมเท่าน,นึงนะเจ็ดไปมือสิบไปมือสอมเท่าน,นึงไอ้ว่าคือมันลายสร้างเลยพี่น้องเลยแบบสั่งหาเลาะตามบ้านสนบ,บทเนาะพี่น้องตื่นแต่เป็นจุจ่นรถใหม่นี่แบบว่าขับกลางคืนเนาะแล้วเถอะเปิือกกระเลนมาใส่ แ้วก็พอได้ไปแก้ไขให้เพื่อนพอได้เบิ่งไปพี่น้องเลยเรื่องจะเป็นนักเป็นนาลีกะฮาผมมีเครื่องใส่เพื่อนแ้วก็เียเงินเพื่อนก้อนกับมาซื้อเครื่องซื้อยังเพื่อนกับผวังเสื้อพี่น้องเลยล้วกะขาไมีขึ้นมีฮอนเขาจะออกก้อนแล้วข้าแป้งแล้วแล้วขาวว่าราคาเอาพี่น้องเลยอันนี้ก็บผคอยไลฟ์ส่วไลก็บผมคอยว่าราคาดอกพี่น้องเลยไม่แต่เพื่อนหายสำใรจก็เอานะพี่น้องเลยเอาความดีกินบเบิดพี่น้อง เพราะเราว่าราคาท่านตรงนี้ดอกพี่น้องเอ้ยแปลงไปน่าก็ได้เป็นหายก็ได้ครัก็เอาสมเอามีทุนมีห้อนดอกพี่น้องเนาะเอาความดีเมียนเป็นหายขามือเล็กๆละหน่อยอั้งเท่ากับเข่าสีฮาโลเอาก็พอได้มาต้มมาหุงให้ลูกกินเนาะพอได้มามาลูกกินนะพี่น้องจะเสร็จได้พี่น้องเอ้ยคอยเป็นคอยไปเนาะพี่น้องเนาะจะเสร็จไดคอยเป็นค่อยไปแหละพี่น้องเอ้ยเห็ดไปส้อมไป ทางเมียกับทางแม่เพิ่นกับไปหาลูกใหม่ลูกโตแต่ละมือกับพ่เฮ็ดบางมือก็ได้ไปนั่เพื่อนอยู่บางมือก็เฮ็ดนตำรวจมันสวนพี่น้องเลยขอยเองก็ได้นี่ก็ออกมาแต่สวนกับเขาไปเสียหนักเสียยังแล้วก็ออกมาเลยก็เซื้อสอบทหัดกับเจ้ากัเจ้ามาสอบทหัดเลยสอบมากัเจ้าเลยแล้วก็ขายออกมาพุ่มพันธุ์พอดี ทังเพื่อนมาท้าเห็ดหาลูกไม้กับโบได้เห็ดได้ลูกไม้พี่น้องเลยแต่ลูกไม้ไล่พี่น้องเลยทางแม่เพื่นก็ได้เปิดเป็นก็ไปเนาะพี่น้องเนาะพุ่นละมีทื่นมีฮอนพุ่นละจังเฮาจังซื้อวัตถุสิ่งของแบบว่าเครื่องซ่อมเครื่องไม้เครื่องไม้เค,ไมเครื่องมือพี่น้องเลยเปิดเป็นคอยไปเลยพี่น้องเลย พี่น้องไปบิ่งลูกไม้มกันอีกพี่น้องเลยล้างลูกไม้อีกพี่นอ้องเลยเต็มถังเลยพี่นอ้องนี่ตุ่มไม่ไหลต่อยพี่นอ้องเลยเต็มถังเลยเอ่อตัวพี่น้องเลยไปแจ้าเ้าออไปพี่น้องเลยเต็มถังสีพี่น้องเลยไปซสาแม่ลูกคือเก่าพี่นอ้องมันยังก็ได้ เสื้แตงพูดไปขายพี่น้องเลยพอได้ซื้อมาพริกแป้งนัวก็ต้มขนมลูกพี่น้องเลยเหลือหันก็พอได้ซื้อเข่าอืมยอดใหญ่เลยพี่น้องเลยนี่ยอดขาวๆเลยแตงพูดไปขายพี่น้องเลยนี่ยอดมันเนาะมีลูกไม่บกงปรนปรนเลยพี่น้องเลยแบบไปโซงลูกไม้ลายหมดไปโซงลูกไม้บง มันก็อยู่ส่งไปส่งมันพี่น้องเอยอยู่ยบรแบบนะิอยุปนกันแบบน้ำถล่มเนาะน้ำก็น้ำแทะพี่น้องเลยสามเมือม่อสี่เมื่อถ่วมเลยถ่วมไฮถล่มหน้าถ่วมโค้ดถล่มป่าถ่วมดอนพี่น้องเลยน้ำน้ำรีรอตกตกกระแทกพี่น้องเลยแต่งพูดไปขายพี่น้องเลย ต้มจำเจียบนาวไปหน้องเส่เส่เท่าไหร่หน้องป่นครบน้อยเนาะไม่ต้มกำลังเห็ดพูดพี่น้องเลยกี่ปัญหาในกางบ้านไหมไปพูดแต่งพูดข่าไปขายพี่อยู่ดีจิเร่หรือบ่ทางเงินทางซานน้องไอเดีย โดยสั่นก็นนนแล้วเ่ย,ยะะะไ,ไปน,น,นั่นกันนกเนี่โดยแล้วเพราะทางเงินองเข็เเขมโดยหลายบอนไปเนาะสั่งสีมือดีสิบแล้วแบบสั่งแก้วเพื่อนนั่นแหละนี่ก็ได้นี่ก็หาลุกมไม้คลายกับมืออสิบได้บริคอยู่จากมือ าสิร์ขายพอได้ว่าซื้อเข้าซื้อน้ำแล้วก็ซื้อผิดแป้งนัวยามเฮ็ดกับหาเฮ็ดพอได้เงินให้ลูกไปองค์ทำเฮียนจะนอนปัสเสือผ้าหน้าแพทย์ี่วันนี้อ้ยบำธรรมดาพี่น้องเลยแต่งพูดเพื่อขายพี่น้องเลยไหวหาบหนึ่งพี่น้องได้สี่พูดตกพี่น้องเลยเฮ็ดพูดใหญ่เลยเด้พี่น้องเลยต สีสิบพันกีบพี่น้องเลยไอตรงไม้สีพูดไม้เป็นหาดเป็นมไม้สีไอสีพูดสี่สิบพันสี่สิบพันกีบพี่น้องอาหารกระต้มกินพี่น้องเดกจงกรนต้มจงมันต้มกินไปขายเลยพี่น้องเลย,ออยเราบ้านหลบเมืองพี่นอ้อง ขายทางส่างเพื่อนพี่น้องเลยใมบไปยางไปขายทางส้างแก้วเพื่อนไม่ไเนาะไม่ไม่เนาะไม่ทางส้างเพื่นแหกไปมานให้พี่น้องเลยเพื่อนซอยเวิร์ดเลยพี่น้องเลย สี่งโดยโดยสวัสดีเบาเก้าสวัสดีโดยโดยโดยเข้าใจการดีมีแห้งล่ำรวยต่อไปเด้อร่ำรวยไปมหนะโดยคุณดูแทบพี่้อาเลยคุณพุ่นพม่้องเลยม้รอคักงกุ้มี่น้อง เราปากเป่าเอาไปนอนเลยปากเป่าเอาไปนอนเลยบมีนเป่าไปนอนใส่ปากเป่าเอาจะปะหิงไปนอนเลยเแต่ป่นใส่ปากเป่าอ่มีนเเป่าไปนอนเลย พี่น้องเลยเพลียตลาดนิดนึงเลยเป็นปอดเดพี่น้องเลยปลอดบวมหมดเลยปลอดแห้งหมดเลยปลอดแห้งเลยพี่น้องเลยใส่ปากเป่าขี้ผุนพี่น้อง